Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works.
เอาสวัสดีครับ ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวช่างกะกำลังใส่น็อตอยู่ครับ เปลี่ยนล้อใหม่เปลี่ยนล้อใหม่ คันนี้พิเศษหน่อยฮะลูกค้าสั่งติดเอ่อกล้องหลังครับนี่ กล้องหลังก็จะเป็นกล้องถอยมาครับ ก็ น่าจะ เวลาใส่เกียร์ถอยก็น่าจะกล้องก็น่าจะเห็นเลยหรือเปล่า นี่ไง นี่พวกไฟไฟรอบรถเนี่ยรอบรถเลยอ้อมรถเลย ก๊ก ก๊กรำ สงสัยอยู่แถวแถวสุรินทร์ศรีสะเกษหรือไม่ก็บุรีรัมย์ครับผม สวยงามสวยงาม โอ้นี่ลาย ข้างในก็จะเป็นสี ม่วงม่วงม่วงแก้วนี่ นี่ฮะ โอ้มีที่หมุนด้วย แสบโอ้ ขับมาจากไหนนี่ทำไมร้อน ขับมาจากไหนร้อนเนี่ย
ตั้งศูนย์
ตั้งอ๋อไปตั้งศูนย์มา นี่ครับ เบาะหนังครับเบาะหนัง เบาะหนังอย่างดี ไม่ต้องบิดกุญแจมันเห็นไหมพี่เสก จอมันหน้าจอ
เปิดเปิดเปิดแค่สวิตช์กุญแจแล้วก็ใส่เกียร์ถอยหลังเลย
โอ้
ไม่ได้
นี่ไง
เปิดสวิตช์สีแดงขึ้นแล้วก็ใส่เกียร์ถอยหลัง
เนี่ย เออ แจ๋วเลยนี่ฮะนี่นี่นี่ในจอ จะมีเอ่อ มีเส้นบอกด้วย เส้นบอกศูนย์กลางตรงตรงเนี้ยตรงกลางตรงนี้ข้างๆ อ่าโอ้โหโอ้โห แจ๋วเลยแจ๋วเลย แหม เออ โอ้ดีเออ น่าจะใส่ ข้างหน้าด้วย เออใส่กล้องบันทึกหน้า ขอบมันเบิกใหม่ครับผม เออช่วงล่างหน่อยช่วงล่าง ไฟ ไฟเซอร์ราว รอบทิศทางเลย เออน่าจะเอ่อไปส่งวันนี้เพราะว่าตั้งศูนย์มาเรียบร้อยแล้ว แหมมีไฟสปอตไลท์ด้วย เอาไม่สว่างพอไม่พอก็เปิดเลยฮะ แกจะไปกี่โมงอ่ะ
แปะแปะมันเดินหน้า
บารมีพ่อกายแม่พันธุ์ ก็เดี๋ยวติดกระจกเสร็จก็จะไปส่งแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวเสร็จก็จะลงคลิปเลยให้ลูกค้าดูแล้วก็ให้ลูกค้ารอรับได้เลยครับสำหรับวันนี้ ประมาณค่ำๆเลยนะ จากนี้ไปก็ประมาณสัก เกือบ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 ร้อยกิโลอ่ะถึงเอ่อใกล้ใกล้ใกล้ๆกับอำเภอสตึก เนี่ย อยู่ที่อำเภอกระสังครับผม ก็ ฝาก เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี อำเภอกระสังติดตามช่องช่างต้นนี้ฮะ เดี๋ยวเอารถไปเนี่ยมีบังฝุ่นด้วยเนี่ย นี่ บังฝุ่นหรือเพิ่มฝุ่นเนี่ยเนี่ย สวยงามสวยงาม จัดเต็มเลยครับคันนี้ ไฟรอบทิศทางสปอตไลท์กล้องหลังอีก ก็ เนี่ยกล้องหลัง ก็เขาซื้อมาก็กล้องหนึ่งตัวแล้วก็ไอ จอด้วยจอแล้วก็ให้ช่าง ช่างจอยครับช่างจอยจัดให้ครับ ติดกับเกียร์ถอยเลย ก็ใส่เกียร์ถอยแล้วจะกล้องจะเห็นแล้วก็ไฟจะสว่าง นี่ครับ พูดถึงช่างจอยมาเลยเนี่ย นี่ ช่างไฟในตำนานครับ อ๋อช่างจอยว่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็งานข้างในก็ยังมีอยู่เลย อันนี้เราจะรีวิวให้ลูกค้าส่งลูกค้า คันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแต่งไอ้คันสีน้ำเงินนั่นแหละ แหมเสียงดีเสียงดี ช่างอาจะทดสอบหรือเปล่า แหมสวยสวยออกแดดสวยเลย ก็ทดสอบครับพอกลับไปก็ ฉีดน้ำล้างแล้วก็เอาไปส่งลูกค้าเลยครับ ก็ตั้งศูนย์ตั้งอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว โอ้แรงดีเร็วเร็ว ก็ไปดูว่าบินบนบินล่างอะไรครับเดี๋ยวค่อยไปดูที่อู่ครับกลับก่อน โอ้โห โอ้เบรกดีครับเบรกดี อ่ะนั่นนะฮะ พอเปิดพอใส่เกียร์ถอยอ่ากล้องมันจะมีไฟสว่างอยู่นะ เลย อ่ะเดี๋ยวกลับอู่ครับ อ่ะมาถึงอู่แล้ว โอเคเลยโอเคเลย
จำไม่ได้นะว่าสั่งร้านไหนมา
โอเคครับ อ๋อคันนี้จำได้แล้วครับ คันนี้วินล่างเจ็ดนิ้วครับวินบนสี่นิ้วครึ่งอ่ะก็ ทดกำลังพอดีครับ ก็เข้าได้ได้วิ่งบนถนนก็เร็วเมื่อสักครู่นี้อย่างที่เห็นอ่ะเมื่อกี้ ก็เร็วอยู่ อ่ะเดี๋ยวได้เวลาลากไปส่งลูกค้าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งอุปกรณ์ลากจูงครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ช่างด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อย นี่นี่นี่
อะไรไม่อ่ะ
ไป ก็ สวัสดีครับ
อ่าบุรียังจอยไหม